ปกติค่ะวันนี้นะคะจี๊ดมาเนี่ยก็คือบริษัทก็ยังทำงานอยู่จี๊ดก็มีเจ้าของหรือเป็นเจ้าของอะค่ะมีบริษัทเป็นของตัวเองนะคะเปิดมากว่า 26 ปีแล้วค่ะนะคะ26 ปีนานไหมคะ นานค่ะแต่บริษัทก็ไม่โตสักทีค่ะ ไม่โตสักทีจริงๆนะคะมาจากปัจจัยหลายอย่างค่ะแต่หลักๆเลยคือเงินทุนมีน้อยค่ะจริงๆแล้วตัวเองเป็นคนที่เก่งนะคะ แต่ เก่งแบบกลางๆค่ะไม่ได้เก่งมากนะคะฉะนั้นมันก็เลยทำให้บริษัทเนี่ยค่ะโตไปไม่ได้มากสักทีหนึ่งก็โตแบบย่อมๆไปแบบคลืบๆนะคะเท่านั้นแล้วก็บวกกับว่าตัวเองก็ไม่ได้มีความรู้เฉพาะทางแบบแน่นๆด้วยค่ะนะคะทำมาก็หลายอาชีพแล้วค่ะ เจ๊งมาก็เยอะ หลายครั้งเลยนะคะ ก็กำลังมานั่งคิดว่าเอ๊ะแล้วมีอาชีพอะไรนะที่คนที่ไม่ต้องเก่งค่ะก็สามารถทำได้ค่ะวันหนึ่งค่ะก็มาพบกับอะโทมี่ค่ะอะโทมี่มีสินค้าที่ดีมากๆค่ะราคาก็ดีมากด้วยคำว่าดีมากคือไม่ได้สูงมากนะคะคือราคาเขาเราซื้อได้ค่ะนะคะฉะนั้นแล้วค่ะจิ๊กก็เลยคิดว่างานนี้แหละไม่ทำให้เราเจ๊งแน่ๆค่ะเพราะนั้นเพราะอะไรรู้ไหมคะหมดใช้สินค้าหมดก็ซื้อใหม่สินค้ามาใหม่ก็ซื้อหมดเลยตัดสินใจสมัครสมาชิกค่ะแล้วก็ขยายเครือข่ายผู้ซื้อกินซื้อใช้แบบนี้ค่ะใช้แบบจี๊ดกินแบบจี๊ดแล้วก็ได้รับรายได้จากบริษัทอะโทมี่ค่ะนะแล้วก็ทีนี้ค่ะ พอมาส่วนหนึ่งค่ะทำไปได้เรื่อยๆปุ๊บจากคนที่ไม่เก่งเก่งแบบกลางๆก็ไปเจอคนที่เก่งกว่าจี๊ดแล้วมีรายได้มากกว่าจี๊ดเราก็เลยมาร่วมเป็นทีมทำงานกันเป็นทีมเวิร์กนั่นเองค่ะนะคะเอาละมาเข้าสู่ Atomy Probiotics Plus กันเลยดีกว่าค่ะนะคะปกติเรารู้อยู่แล้วนะคะว่า Probiotic เนี่ย ส่วนใหญ่อยู่ในไหนคะ นมเปรี้ยว ใครรู้จักไหมคะนมเปรี้ยวโยเกิร์ตค่ะนะคะเรากินกันมาตลอดค่ะเพราะว่าพ่อแม่ให้กินไงคะกินกันมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ สำหรับตัวโปรไบโอติกหรือโยเกิร์ตนี้นะคะหรือนมเปรี้ยวพวกนี้ค่ะเขาทำให้ระบบขับถ่ายของเราดีค่ะนะคะ แต่บางคนค่ะก็ไม่กินเพราะว่าคิดว่าตัวเองมีระบบขับถ่ายที่ดีแล้วคุณรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วค่ะตัวโปรไบโอติกเนี่ยค่ะมีความเด่นนะคะแล้วก็มีคุณสมบัติที่ดีมากกว่าการที่ทำให้เราขับถ่ายดีนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่าโพรไบโอติกส์คืออะไร เขาคือจุลินทรีย์ที่มีขนาดเล็กมากๆนะคะ เรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วเลยก็ว่าได้ค่ะ เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันร่างกายของเรา แล้วก็เสริมคุณสุขภาพของเราให้แข็งแรงนะคะ ปกป้องเราจากโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันค่ะ นอกเหนือจากการที่เราขับถ่ายดีนั่นเองนะคะ เอาค่ะ สิ่งมีชีวิตต่างๆเนี้ยค่ะ ไม่ได้เพิ่งจะมีนะคะ เขามีมานานแล้วตั้งแต่ปีคศ 1858 มาลบกันตั้งแต่ปีนี้ได้ทั้งหมด 165 ปีค่ะ เขามีมาตั้ง 165 ปีแล้วนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะนะคะ พัฒนาขึ้นมาจนส่วนใหญ่เนี่ยค่ะโพรไบโอติกส์ที่เราเห็นกันนะคะ ที่เรากินกันอยู่ในนมเปรี้ยวที่เมื่อกี้บอกโยเกิร์ตแล้วใช่ไหมคะ มันไม่ใช่แค่นั้นค่ะ มีในกิมจิด้วยกะหล่ำปีดองหรือผักผลไม้ดองนั่นเองนะคะ แต่ว่าโพรไบโอติกส์ ที่อยู่ใน อาหารที่จี๊ดบอกมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เขาอาจจะมีโพรไบโอติกส์อยู่เพียงแค่ 1 ถึง 3 ตัวเท่านั้นเองหรือ 3 ชนิดนี้เท่านั้นนะคะ3สายพันธุ์ ความแตกต่างของ Atomy Probiotics Plus มีมากกว่านั้นค่ะ แต่เดี๋ยวจี๊ดจะมาเล่าให้ฟังหลังจากที่จี๊ดบอกสรรพคุณของ จุลินทรีย์หรือโปรไบโอติกส์แต่ละชนิดให้ฟังกันนะคะ ค่ะจี๊ดเรียกว่าโปรไบโอติกส์เนี่ยค่ะเป็นเหมือนทหาร นะคะที่ปกป้องเสริมสร้างสุขภาพของเราให้แข็งแรงขึ้นนะคะ เขาปกป้องเราได้จริงๆค่ะนะคะเขาอยู่ในร่างกายของเราใช้ชีวิตกับเรานั่นแหละค่ะเขาสนับสนุนในการสร้างสารเซโรโทนินที่มีผลกับระบบประสาทให้กับเราเลยทีเดียวนะคะสารตัวนี้ค่ะจะทำให้เรามีอารมณ์ดีมีสมาธิดีนะคะแต่ถ้าเราขาดสารตัวนี้ค่ะเราก็จะมีอาการหงุดหงิดนะคะแล้วก็ เศร้าซึมด้วยนะคะสารตัวนี้มีความสำคัญอีกตัวหนึ่งค่ะคือเขาจะเป็นสารเซโรโทนินที่เสริมให้ระบบในร่างกายของเราสามารถที่จะสร้างสารเมลาโทนินขึ้นมาได้ทำให้เรานอนหลับสบายนะคะแล้วในช่วงที่เรานอนหลับค่ะร่างกายของเราทำอะไรคะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้นะคะในช่วงที่เราหลับนั่นเองค่ะนะคะพอขาดสารต่างๆซึมเศร้าก็แล้วนะคะหงุดหงิดก็แล้วสมาธิไม่ดีถ้าระบบภูมิคุ้มกันของเราล้มเหลวหรือไม่ดีนะคะก็สามารถที่จะทำให้เราเป็นอีกหนึ่งโรคที่เรากลัวกันคือ autoimmune ค่ะนะคะหรือเรียกกันง่ายๆว่าโรคพุ่มพวง SLE นั่นเองค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ คนเป็นโรคนี้เยอะมาก เป็นแบบไม่รู้สาเหตุเลยด้วยซ้ำก็เกิดมาจากภูมิคุ้มกันนี้แหละค่ะนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่รู้สึกว่าตัวเองขับถ่ายดีมาก รับประทานอะไรเข้าไปแป๊บเดียวค่ะ เข้าห้องน้ำขับถ่ายออกมาเลยค่ะ ใครเป็นแบบนี้บ้างคะ เอ้ามีหลายคนเลยนะคะที่เป็นแบบนี้ระวังค่ะ เพราะจริงๆแล้วค่ะ ในกระบวนการของการทำงานของลำไส้ของเรานะคะ เขาจะต้องทำการดูดซึมนะคะสารอาหารที่ดีเข้าสู่ร่างกายของเรา ดูดซึมแร่ธาตุที่ดีเข้าสู่ร่างกายของเรา แต่ในขณะเดียวกันค่ะ เรายังไม่ทันได้ดูดซึมเลย เราก็เข้าห้องน้ำแล้ว สิ่งที่เรากินเข้าไปอาหารที่กินเข้าไปมีประโยชน์มากๆ แต่ ไม่ได้ประโยชน์สำหรับเราเลย ถ้าเราขับถ่ายมากจนเกินไปนะคะโอเค อีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่ต้องระวังและควรที่จะต้องกินโปรไบโอติกส์นั่นก็คือกลุ่มที่กินยาฆ่าเชื้อโรคอยู่เป็นประจำนะคะใครที่กินยาฆ่าเชื้อโรคก็คือ antibiotics นั่นเองค่ะเขาจะไปฆ่าจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกายของเราด้วยค่ะนะคะฉะนั้นทำให้ร่างกายของเรานี่แหละค่ะขาดสมดุลนะคะเมื่อขาดสมดุลแล้วเป็นอะไรคะแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคเข้าสู่ร่างกาย จุลินทรีย์ตัวดีก็ไม่สามารถปกป้องเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นเราจึงสร้างสมดุล ในกรณีสำหรับคนที่กินยาฆ่าเชื้อคือหลังจากกินยาฆ่าเชื้อไปแล้ว2ชั่วโมงเราควรที่จะกินโปรไบโอติกทุกครั้งนะคะฉะนั้นแล้วเรากินยาฆ่าเชื้อโรคทุกวันวันละ3มื้อนะคะหลังจากนั้นเราก็ต้องกินโปรไบโอติกทั้ง3มื้อด้วยเช่นเดียวกันค่ะ นะคะสำหรับ Atomy Probiotics Plus นะคะมี Probiotics หรือจุลินทรีย์ทั้งหมด 11 สายพันธุ์ค่ะมาดูกันเลยค่ะว่าทั้ง 11 สายพันธุ์นี้ประกอบด้วยอะไรบ้างค่ะ ค่ะมี Bifidobacterium breve นะคะซึ่งเขาจะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ไม่ดีนะคะแล้วก็ยังผลิตกรดแลคติกกรดอะซิติกเพื่อช่วยในการย่อยอาหารให้กับเราพร้อมทั้งช่วยในเรื่องของการดูดซึมสารอาหารให้ดีขึ้นด้วยค่ะเขาเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันให้กับเรานะคะ ตัวที่2ค่ะ Bifidobacterium bifidum ค่ะนะคะเขาจะช่วยลดอาการภูมิแพ้นะคะไม่ว่าใครจะเป็นภูมิแพ้ทางเดินหายใจนะคะหรือส่วนใดก็ตามค่ะโดยเฉพาะโรคเขาป้องกันโรคการติดเชื้อทางเดินหายใจด้วยนะคะแล้วก็ลดการอักเสบลดกรดไหลย้อนหลายคนเป็นกรดไหลย้อนเลยค่ะจี๊ดก็เคยเป็นเหมือนกันมีใครเคยเป็นบ้างคะ โอ้หลายคนเลยนะคะโอเคงั้นต้องทานโปรไบโอติกส์ค่ะนะคะแล้วก็เขาช่วยต้านเชื้อราด้วยค่ะนะคะโดยเฉพาะฮ่องกงฟู้ดและก็เชื้อราในร่มผ้าที่เกิดความอับชื้น เชื้อรานี้ไม่ได้เกิดจากเฉพาะผู้หญิงนะคะแต่คุณผู้ชายก็สามารถจะเกิดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะในกรณีที่เป็นนักกีฬาเกิดความอับชื้นในร่างกายค่ะนะคะค่ะต่อไปค่ะตัวที่3ค่ะ Bifidobacterium longum ค่ะนะคะก็คือเราช่วยป้องกันท้องผูกตัวนี้จี้ชอบมากเป็นพิเศษค่ะเพราะโดยปกติแล้วค่ะจี้เป็นคนที่ท้องผูกมากนะคะจี้รับประทานตัวนี้แล้วรู้สึกว่าลำไส้ทำงานได้ดีขึ้นค่ะเขาช่วยลดการอักเสบของลำไส้ให้กับเราด้วยปกป้องผิวบุลำไส้ให้กับเราปกป้องโรคภูมิแพ้ช่วยป้องกันและ จากการวิจัยนะคะบางงานวิจัยพบว่าเขาสามารถช่วยในการเผาผลาญคอเลสเตอรอลให้กับเราได้ด้วยสายลดความอ้วนสายดูแลสุขภาพชอบแน่ๆค่ะนะคะช่วยทำให้ตับและไตของเราทำงานได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะป้องกันความเสื่อมของเซลล์และอีกโรคหนึ่งที่ Bifidobacterium longum ช่วยได้ก็คือโรค IBD หรือ Irritable Bowel Disease นั่นเองค่ะโรคนี้ถือว่าเป็นโรคนะคะต้องหาคุณหมอหาพบแพทย์แล้วก็ทานโปรไบโอติกส์ควบคู่กันไปด้วยค่ะพร้อมกันนั้นเขายังปกป้องไซโตไคน์ที่อยู่ในลำไส้ของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะต่อไปค่ะตัวที่4ค่ะ Bifidobacterium animalis ค่ะนะคะเขาจะช่วยลดไขมันสีน้ำตาลที่อยู่ในร่างกายของเราค่ะ คำว่าไขมันสีน้ำตาลที่เชื่อว่าน่าจะไม่ดีแน่ๆนะคะเขาก็จะไปช่วยลดด้วยนะคะสำหรับคนที่มีน้ำหนักเกินใครน้ำหนักเกินบ้างคะ จีก็น้ำหนักเกินเหมือนกันอยู่ในช่วงลดความอ้วนค่ะฉะนั้นแล้วก็ต้องกินนะคะแล้วก็ค่ะเขาจะช่วย ป้องกันสำหรับบุคคลนะคะที่มีปัญหามีภาวะในเรื่องของลำไส้บีบตัวผิดปกติค่ะนั่นคือ IBS หรือ Irritable Bowel Syndrome นั่นเองค่ะนะคะเขาส่งเสริมในเรื่องของการป้องกันภูมิแพ้กับเกสรได้ด้วยเช่นเดียวกันใครแพ้เกสรดอกไม้ใครแพ้เกสรจากดอกหญ้าก็จะช่วยได้ด้วยนะคะ ตัวต่อไปค่ะคือตัวที่5คือ Lactobacillus salivarius นะคะเขาช่วยป้องกันในเรื่องของหอบหืดโรคนี้น่ากลัวมากค่ะอันตรายถึงชีวิตเขาจะพัฒนาจากการเป็นโรคภูมิแพ้มาจนถึงการเป็นโรคหอบหืดนะคะฉะนั้นหายใจเข้าก็ไม่ได้หายใจออกก็ไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิตเขาสามารถช่วยป้องกันได้ค่ะนะคะแล้วก็ยังช่วยป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ค่ะแล้วก็ช่วยย่อยคาร์โบไฮเดรตและช่วยทำให้เราลดการอาการภูมิแพ้ ผิวหนังได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตัวที่ 6 ค่ะ Lactobacillus reuteri ค่ะ ช่วย ในเรื่องของภูมิแพ้ในเด็กนะคะ ฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กนะคะ ก็จะชอบตัวนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เขาปกป้องผนังลำไส้ของเรา แล้วก็ลดความเสี่ยงติดเชื้อแล้วป้องกันการอักเสบด้วยนะคะ ไปแบบเร็วนิดนึงนะคะ ต่อไปค่ะตัวที่ 7 ค่ะ Lactobacillus gasseri ค่ะ เขาช่วยควบคุมน้ำหนัก อีกตัวที่จีชอบเพราะจีกำลังควบคุมน้ำหนักของตัวเองอยู่นะคะ ลดไขมันช่องท้องค่ะ ใครก็ตามที่ไปตรวจคอเลสเตอรอลแล้ว แต่ว่าไขมันไม่มีนะคะ แต่ไขมันช่องท้องนี้อ้วนมากหนามากเลย ตัวนี้เขาก็จะช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เขาก็จะเสริมสร้างการสังเคราะห์ของ growth hormone ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปตัวที่ 8 ค่ะ Lactobacillus rhamnosus ค่ะ เป็นจุลินทรีย์ที่สามารถเกาะกับผนังลำไส้ของเราได้ดีเลยทีเดียวป้องกันและรักษาการอักเสบของลำไส้ให้กับเราได้นะคะ ลดอาการปวดท้องแน่นท้องแล้วก็ ป้องกันนะคะไม่ให้จุลินทรีย์ตัวร้าย มาทำลาย ในระบบของเราได้ด้วยนะคะค่ะ ต่อไปตัวที่ 9 แล้วค่ะ Lactobacillus acidophilus ค่ะ ตัวนี้ก็ชอบมากแล้วเหมาะสำหรับคนสูงวัยค่ะ เพราะคนสูงวัยมักจะปฏิเสธการกิน โปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ใช่ไหมคะ เพราะเขารู้สึกว่าย่อยไม่ได้ย่อยยากนะคะเขาก็เลยไม่กิน ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่กินผักที่ย่อยยากด้วยค่ะ ฉะนั้นแล้วค่ะแลคโตบาซิลัสชนิดนี้ช่วยได้นะคะ เขาจะช่วยส่งเสริมในการย่อยอาหาร แล้วก็ดูดซึมอาหารในลำไส้ของเรานะคะ พร้อมทั้งเขาผลิตกรดอะมิโน และกรดไขมันสายสั้น ซึ่งมีความจำเป็นต่อร่างกายของเราในการเผาผลาญและดูดซึมด้วยนะคะ แล้วก็เขายังช่วยในการเผาผลาญสารพิษด้วยอีกนะคะ ฉะนั้นแล้วดีสุดๆไปเลยค่ะสำหรับตัวนี้ที่จีชอบมากนะคะ ตัวที่ 10 ค่ะคือ Lactobacillus paracasei ค่ะนะคะเขาจะช่วยย่อยอาหารและดูดซึมอาหารเป็นการส่งเสริมให้กับเราอีกหนึ่งตัวนะคะ ต้านสารก่อมะเร็งค่ะ ปัจจุบันคนเป็นมะเร็งเยอะเนาะแล้วก็เขายังช่วยในเรื่องของการจัดการคอเลสเตอรอลในเลือดได้อีกระดับหนึ่งค่ะนะคะ แล้วที่สำคัญสำหรับตัวนี้คือเขาช่วยทำความสะอาดพวกมูกเมือกที่อยู่ตาม ผนังกระเพาะอาหารของเรา ผนังลำไส้ของเราค่ะนะการที่เราเกิดโรคต่างๆ ได้เพราะมูกเมือกที่เกาะตามผนังลำไส้ของเราและกระเพาะอาหารของเราเนี่ยค่ะสกปรกนะทำให้เราเกิดโรคแบคทีเรียเลวเข้าไปเกาะค่ะนะคะฉะนั้นแลคโตบาซิลัสพาราคาเซอินี้เขาเข้าไปช่วยทำความสะอาด เปรียบเสมือนทำความสะอาดบ้านของเรานะคะก็ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนั่นเองค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะคือ Bacillus coagulans นั่นเองนะคะเขาจะช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารอีกเหมือนกัน แต่เมื่อสักครู่นี้ที่จี๊ดบอกว่าเรื่องของการย่อยผักนะคะผักเองมีวิตามินและเกลือแร่ค่ะนะคะฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่กินผักที่มีวิตามินและเกลือแร่เราก็ขาด เราต้องกินแล้วก็ให้ จุลินทรีย์ตัวนี้ช่วยได้นะคะก็คือช่วยในการย่อยและก็ดูดซึมแร่ธาตุเข้าสู่ลำไส้ของเรานั่นเองค่ะนะคะเขาช่วยในเรื่องของ ระบบทางเดินอาหาร และช่วยป้องกันเชื้ออีโคไลค่ะซึ่งเชื้อตัวนี้ค่ะทำให้เราท้องร่วงอย่างหนักค่ะเชื้อตัวนี้อยู่ในน้ำนะคะถ้าเราดื่มน้ำไม่สะอาดก็จะทำให้เกิดโรคนี้ได้ค่ะ นอกเหนือจากโปรไบโอติกส์แล้ว Atomy Probiotic Plus ยังมีอีกหนึ่งตัวที่สำคัญคือฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์นั่นเองค่ะคือ FOS นะคะเขาเป็นพรีไบโอติกส์ซึ่งเป็นอาหารของโปรไบโอติกส์ค่ะนะเขาช่วยเพื่อที่จะช่วยส่งเสริมให้โปรไบโอติกส์นะคะได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ แล้ว โปรไบโอติก บวกกับพรีไบโอติกส์เป็นใครตอบได้คะ โหสุดยอดค่ะแฟนพันธุ์แท้แสดงว่าทานกันจริงๆค่ะได้เป็นซินไบโอติกส์นะคะซึ่งตอนนี้ค่ะในวงการแพทย์ค่ะเขาแนะนำให้ทานโปรไบโอติกส์ในรูปแบบของซินไบโอติกส์นั่นเองค่ะก็คือการทานจะต้องมีทั้งโปรไบโอติกส์และพรีไบโอติกส์นะคะโอเคค่ะเอาล่ะเมื่อสักครู่นี้ที่จี๊ดบอกว่าโปรไบโอติกส์ของอะโทมี่นะคะแตกต่างจากโปรไบโอติกทั่วไปนะคะที่เขามีเพียงแค่ 1-3 ชนิดเท่านั้นที่มีอยู่ใน พวกอาหารต่างๆนะคะแต่คุณรู้ไหมคะว่าอาหารต่างๆที่มีโปรไบโอติกส์ต่างๆพวกนี้ค่ะเมื่อเรากลืนเข้าไปเข้าผ่านช่วงกระเพาะอาหารของเรา กระเพาะอาหารของเรามีกรดสูงค่ะนะคะเมื่อเขาผ่านเข้าไปแล้วกรดตัวนี้แหละค่ะจะทำให้โปรไบโอติกส์ตายได้ง่ายๆนะคะในขณะเดียวกันถ้าบางตัวที่ไม่ตายเขาอาจจะมีความอ่อนแอฉะนั้นแล้วเขาจึงไม่สามารถที่จะไปยึดเกาะกับลำไส้ของเราเพื่อปกป้องแบคทีเรียเลวที่มาสู่ร่างกายของเราได้นั่นเองค่ะนะคะฉะนั้นแล้วค่ะเพื่อเป็นการปกป้องโปรไบโอติกส์ที่ของอะโทมี่นะคะทางอะโทมี่เองได้ใช้นะคะระบบ quadruple and coating technology นะคะซึ่งเป็นการเคลือบสารตัวนี้ค่ะ4 ชั้นเลยทีเดียวไปกับปกป้องโปรไบโอติกส์ของอะโทมี่นั่นเองค่ะสำหรับเทคโนโลยีนี้ค่ะเราได้จดสิทธิบัตรทั้ง2สิทธิบัตรซึ่ง2สิทธิบัตรนี้นะคะก็คือสามารถช่วยให้โปรไบโอติกยึดเกาะในผนังลำไส้ของเราได้ดีอีกหนึ่งสิทธิบัตรก็คือช่วยในเรื่องของความเสถียรของตัวโปรไบโอติกให้สู่เข้าสู่ ในลำไส้ของเราอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ โดยเทคโนโลยีนี้ค่ะได้มีการจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการนะคะตีพิมพ์ในนิตยสาร SCI ค่ะซึ่งนิตยสารนี้ค่ะเป็นนิตยสารที่ทางวงการแพทย์เขาใช้ค้นหาข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำค่ะนะคะ เอาละค่ะนอกจากชนิดของโปรไบโอติกส์แล้วนะคะ มากันแบบบวกๆค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่จิ๊ดมั่นใจใน Atomy Probiotics Plus ที่มาแบบ plus plus จริงๆคืออะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเขาได้ส่ง Probiotics ในซองเล็กๆเนี่ยค่ะเข้าตรวจสอบและได้รับใบรับรองออกมาว่าในจุลินทรีย์ซองเล็กๆนี้มีจำนวนและมีจุลินทรีย์ทั้งหมด 11 ชนิดนี้จริงๆนะคะอันนี้คือได้รับใบรับรองมาเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะพร้อมกันนั้นยังได้รับรองความใบรับรองความปลอดภัยตั้งแต่วัตถุดิบไปจนถึงมือลูกค้าเลยทีเดียวค่ะนั่นคือเราได้รับใบรับรองจาก HACCP GMP แล้วก็อย.ก็คือ FDA นั่นเองค่ะ อะโทมี่ก็ไม่ใช่เล็กๆนะคะฉะนั้นอะไรที่ใหญ่ๆอะโทมี่ทำค่ะบริษัทที่ผลิตโปรไบโอติกส์ให้กับอะโทมี่คือบริษัทยักษ์ใหญ่ที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ค่ะนั่นคือบริษัทอิลดงนั่นเองค่ะนะคะโอเคค่ะทีนี้วัตถุดิบที่แต่งรสชาติที่เรากินแล้วรู้สึกว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆรสชาติกลมกล่อมเด็กน้อยก็ทานได้นะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะที่ได้จากแอปเปิ้ลราสเบอร์รี่ขิงนะคะมะนาวสตรอเบอรี่ค่ะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติโดยที่ไม่ได้ใช้สารเคมีสังเคราะห์เลยนะคะ แล้วก็ เขายังมีไซลิทอลเป็นส่วนประกอบด้วยซึ่งตัวไซลิทอลเนี่ยค่ะจะช่วยป้องกันฟันผุค่ะนะคะโอเค Atomy Probiotics Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Probiotics มาในรูปแบบผงที่พร้อมรับประทานค่ะผ่านการตรวจสอบและได้รับเครื่องหมายฮาลาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ1ซองของเราบรรจุอยู่ที่ 2.5 กรัมค่ะสะดวกต่อการพกพาเพราะว่าบรรจุภัณฑ์ของเรามาในรูปแบบของทึบแสงนั่นเองเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์ที่อยู่ภายในซองนั้นมีประสิทธิภาพและมีอายุยืนค่ะนะคะโดยปกติแล้วค่ะเราแนะนำให้ทานอาหารที่มีโปรไบโอติกส์อยู่เนี่ยต่อวันนะคะโดยประมาณแล้ว 10,000 ล้าน CFU ค่ะ ตัว CFU นี้คือเป็นหน่วยวัดปริมาณของโปรไบโอติกนะคะถ้าเรามานั่งนับทีละตัวคงไม่ไหวนะคะอันนี้คือ1หน่วยนับของ จำนวนโปรไบโอติกนั่นเองค่ะนะคะสำหรับ Atomy Probiotics Plus 1 ซองนะคะก็มีปริมาณแบบบวกๆเลยค่ะคือ 28,600 ล้าน CFU สุดยอดไหมคะ เราต้องการประมาณ 10,000 แต่วันนี้อะโทมี่มีให้ถึง 28,600 ล้านตัวเลยทีเดียวนะคะ หรือ CFU นั่นเองค่ะ ถึงแม้ผลิตภัณฑ์จะหมดอายุแล้วค่ะ อะโทมี่เองก็การันตีนะคะว่า อาจจะยังมีโปรไบโอติกเหลืออยู่อีกตกประมาณถึง 3,000 ล้าน CFU เลยค่ะ สุดยอดจริงๆนะคะ ใครที่ ไปเผอิญโปรไบโอติกหมดอายุก็สามารถที่จะทานได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวิธีการรับประทานโปรไบโอติกส์ค่ะนะคะ เราจะรับประทานกันก่อนมื้ออาหารหรือระหว่างมื้ออาหาร แล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆด้วยนะคะค่ะ สิ่งที่สำคัญสำหรับโปรไบโอติกส์คือ การรับประทานอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด เราก็จะควรจะรับประทานในเวลาเดิมของทุกๆวันค่ะ ดีไหมคะ เราสามารถทำได้ไหมคะ โอเคค่ะ แล้วโปรไบโอติกสามารถทานได้ทุกคนทุกวัยนะคะ เด็กน้อยที่สามารถกลืนอาหารได้เคี้ยวได้ก็สามารถรับประทานได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะ ราคาสมาชิกอยู่ที่ 1,100 บาท นะคะ ถ้าจิตคำนวณแล้วต่อซองเพียงแค่ 18 บาท 33 สตางค์เท่านั้นเองสามารถทานได้ค่ะ